อ่าตอนนี้เราอยู่ที่โรบินสันปราจีนบุรีนะครับ เราจะพาทุกคนมาดูร้านเบเกอรี่ที่มาเปิดใหม่ที่นี่สดสดร้อนๆวันนี้เลย นะ มาดูว่าร้านเขาน่ากินขนาดไหน โอ้โหคนแน่นร้านมากเลยวันนี้ นะ เป็นขนมที่อร่อยมากเป็นเบเกอรี่ที่อร่อยมากนะครับ วันนี้เป็นร้านเปิดใหม่นะ นี่เจ้าของร้านคนสวยพี่ตัวของเรา
สวัสดีค่
วันนี้เปิด
ร้านคน
ะ
ใหม่นี่แจ็คกี้
ที่สองครับเจ้าของร้านคนที่สอง
เป็นหุ้นส่วนเป็นหุ้นส่วน ชื่อร้านอะไรพี่ตัวบอกเลย
เบ Bake a Wish ค่ะ Bake a Wish
Bake a Wish
สาขาปราจีนบุรีนะคะ
Bake a Wish สาขาปราจีน
ร้านเปิดใหม่นะคะ
อยู่อยู่ตรงไหน
อยู่ที่โรบินสันปราจีนค่ะ
อ่าเมนูแนะนำเมนูแนะนำ
นะคะ สถานเมนูแนะนำคือตัวนี้เลยค่ะ ตัวชูครีมนะคะ เราจะมีหลายรสมากนะคะ
อ่าฮะ
มีทั้งรสนมสด รสวานิลา รสมิ้นท์คาราเมล แล้วก็นูเทลล่า แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ
อ่าแล้วฝั่งนู้นเป็นอะไรบ้างพาแนะนำดูหน่อย
ฝั่งนี้จะเป็นขนม ชิ้นเป็นเบเกอรี่นะคะ เหมาะสำหรับน่ารัก น่ารัก เด็กๆน่ารักนะคะมีหลายรสค่ะ
อ๋อมีหลายรสเลยใช่ไหมอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเราลองดูเนาะ
ใช่ค่ะ มีทางฝั่งนี้มีฝั่งนี้ก็จะมีชิ้นใหญ่นะคะเค้กอร่อยห้าสิบบาท
เป็นชิ้นเนี่ยโอ้ราคา ราคาไม่แพงด้วยเนาะ
ราคาไม่ได้แพงมากเลยค่ะแล้วตอนนี้
จับต้องได้เลยอ่ะ
ตอนนี้มีโปรอันนี้สามแถมหนึ่งค่ะ
โปรยังไง
อันนี้สามแถมหนึ่ง
สามแถมหนึ่ง
ที่เหลือสิบแถมหนึ่งนะคะ
ที่เหลือสิบแถมหนึ่งโหคนแน่นร้านมากวันนี้นะครับทุกคน
ค่ะ
ใครอยู่ที่ปราจีนบุรีหรือว่าอยู่ที่นครนายกเนาะสามารถมาที่ร้านนี้ได้
อันนี้หยิบไปแล้ว เชิญเลยนะคะทุกคน
ดูจาก
แจ็คกี้
ขนมอร่อยค่ะ
เป็นยังไงบ้างขนม
ดูจากขนมครับที่เหมามาบอกเลยว่า confirm อร่อยทุกอย่างนะครับบอก
อร่อยทุกอย่างใช่ไหมแล้วร้านนี้มีน้ำไหมพี่ตัว
ใช่
มีค่ะเมนูน้ำอยู่ด้านหน้านะคะ
อ่าเมนูน้ำเราไปดูเมนูน้ำกันก่อน
เมนูน้ำเรามีเยอะมากเลยค่ะ
แสดงว่ามาร้านนี้ก็คือมีครบทุกอย่าง
ครบ ทุกอย่างค่ะเมนูน้ำเมนูน้ำเราโอ้โห
อ่าพี่ตัวบอกหน่อยว่าน้ำมีอะไรบ้าง
เมนูน้ำเราจะเยอะมากเลยนะคะ ทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการตุ้ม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 
อืมทุกคนดูสิราคาดีงามมากไม่แพงด้วยเนาะ
ไม่แพงค่ะแล้วก็ของเขาเต็มค่ะ
หกสิบหกสิบห้าเจ็ดสิบห้า โอ้โหเจ้าของร้านวุ่นมาก
มากเลยค่ะ เออเรามี set box ด้วยนะคะสำหรับคนที่จะเอากลับบ้านเราไปเป็นของฝากนะคะ
อ๋อ ว้าว set box
มี set box หลายเซต
โอ้โหร้อยห้าสิบเก้าเองเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเซตมาการองนะคะ แล้วก็มีเซตเค้กใหญ่ คัพเค้กค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่า
อัดแน่นค่ะ
ที่นี่จัดอัดแน่นมากๆตอนนี้สามแถมหนึ่งโปรโมชั่นเนาะ
เนี่ยค่ะสามแถมหนึ่งค่ะ อัดแน่นค่ะเต็ม
อือ
ขนมใหม่สดทุกเวลาเลยนะคะ มาตรงส่งตรงมาจากโรงงานเลยค่ะ
เหรอใหม่สดทุกวัน
รับประทานใหม่สดทุกวันมาส่งตอนเย็นรับประทานตอนเช้าค่ะ
โอเค อือหือโอ้โหดูร้านดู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 น้องๆกำลังจัดเรียงวันนี้จัดเรียงไม่ไม่ทันเลยเนาะ
ขนมอร่อยสุดยอด ไม่ทันเลยค่ะวันนี้
ลูกค้าเยอะมาก มาอุดหนุนกันได้นะครับโรบินสันปราจีนบุรีเดินเข้ามาปุ๊บเจอเลยนะร้านแบบโดดเด่นมากบอกเลยนะครับ พาดูรอบๆร้าน โอ้นี่คือ ขนมที่เราสั่งมาเมื่อกี้นะครับจากร้านอ่าเดี๋ยวเรามาลองชิมดูซิว่า จะอร่อยแค่ไหนวันนี้เรามากับน้องแอนเดี๋ยวน้องแอนจะรีวิวให้ทุกคนดูสุคร
ชูครีมค่ะ ชูครีมชูครีม
ีมอ่าไส้เป็นไงบ้างแอน
ชูครีมเป็นขนมภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าขนมหัวกะหล่ำปลีนะคะไส้ครีม
อ่าฮะ อ่าอุ้ยครีมมันแน่นมากเลยนะ
อืม
รสชาติเป็นไงบ้าง
เป็นไส้ครีมนมสดที่มันละลายในปาก
อือหือ โอ้โหอร่อยมากนะ
อืม
โอ้โห
อย่ามาลอง อย่ามาลอง เพราะเก็บไว้ให้เรากินคนเดียวนะคะ อืม
<laughs> ดูท่ากินอร่อยมาก
แบ่งกันค่ะ
ต่อไปแจ็คกี้แจ็คกี้ซื้ออะไรมาครับ
วันนี้นะครับเราเป็นพุดดิ้งนะครับพุดดิ้งสตรอเบอรี่
ไหนขอดูหน้าตาพุดดิ้งหน่อยสิ
ซึ่ง นี่
ของร้านนี้ อื
อันนี้ร้าน Bake A Wish นะครับสาขาปราจีนบุรีนะครับของพี่สาวผมเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าก่อนที่เราจะมาเปิดที่เนี่ยเราได้มีการ
ม อืม
test แล้วก็เป็นลูกค้ามาก่อนซึ่งบอกเลยว่ามันอร่อยมาก
อือหือ
อร่อยทุกชิ้นสังเกตได้จากขนมแต่ละชิ้นนี่นะหนึ่งนะฮะเราได้ความน่ารักของ texture ที่เป็นอาหารเองสีสันเองอะไรต่างๆนะครับต้องบอกเลยว่าขนมหวานเนาะมันมันมากับความเขาเรียกว่าความดึงดูดของของมันเองแต่ที่เหลือเนี้ยรสชาติของมันนะฮะเรามาดูว่ามันจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่าตัวนี้คือแบบ
อือหือ อ่าต้อง
แนะนำว่าต้องลองนะครับ
ต้องลองอ่าสตรอเบอรี่
อันนี้ไม่อวยนะพูดตรงๆเนื้อละมุนนะเนื้อละมุนไม่หวานจนเกินเหตุสำหรับท่านไหนที่เน้นพวกสายสุขภาพบอกเลยว่า
อ่าอ่าอ่าเป็นไงบ้าง อือหือ
ทานได้ทานดีนะครับผม
โอเค เดี๋ยวขอตัดมาที่แอนอ้าวหายไปไหน
เมื่อกี้ทำอะไรไปคะ
<laughs> มันหายไปแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
ได้เลย
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
นอกจากนี้นะครับ
แสดงว่าอร่อยอ่ะแล้วมีน้ำอะไรบ้าง
ต้องทานควบคู่กับนี่เลยครับผมลิ้นจี่เนี่ยครับผม น้ำลิ้นจี่โซดาตรงนี้ต้องบอกเลยว่าอร่อยใครไม่ชอบสายหวานนะครับอาจจะเป็นน้ำตัวนี้ก็ได้คือน้ำอะไรนะครับพี่แอนนี่
อืม พีชแอนด์พลัม
พีชนะครับผมพีชนะครับโอเค
พีชแอนด์พาอ๋อโอเค เฮ้ยเราชอบดูขนมตรงนั้นน่ะอะไรอ่ะเป็นสตรอเบอรี่อ่ะ
ตรงนี้นะ อันนี้อันนี้
เอ่อ อันนี้เป็น
เออตรงนั้นน่ะ
red velvet red velvet นะคะโทษนะคะ red velvet ค่ะ เป็นครีมสตรอเบอรี่แล้วข้างล่างเป็นโอรีโอค่ะ สุดฟินมาก ๆ เลยนะคะ เรียกว่า Black Pink Cheesecake ค่ะ
มีเมนูปั่นไหมแจ็คกี้
อ่ะว่าด้วยถ้าเป็นเมนูปั่นใครชอบสายปั่นหวานๆเย็นๆเยือกๆที่นี่นะครับต้องลองตัวนี้เลยครับผมสตรอเบอรี่ปั่นเนี่ย
อร่อยจริงหรือเปล่า
ของเขาเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าคุณภาพเน้นๆนะครับ
เหรอไหนชิมดูสิ
นะผมจะลองให้ดูเลยนะ
อืม
สิ่งแรกที่เจอนะครับ คือความกลมกล่อมของนม มันไม่ได้หวานเกินไปนะ แต่ถ้าสำหรับคนไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยสายหวานไม่เหมาะกับตัวเองสตรอเบอรี่เนี่ยต้องบอกว่ามันมาทางด้านสายแบบหวานๆเนี่ยนิดนึงอะครับผมแต่ไม่ได้หวานจนแบบหวานจนแบบหืมทานไม่ได้เลยนะ บอกเลยว่าหนึ่งความสดชื่นของสตรอเบอรี่มันมาพร้อมกันกับความอร่อยฮะ
อื้อฮือ
ฝากแนะนำด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามยังไงก็ลองมาเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรหาไปทานกันได้นะครับ ที่สาขา BAKE A WISH นะครับผมโรบินสันปราจีนบุรีนะครับ โอเคครับ
ค่ะ ขอกราบฝากร้านนะคะ ร้าน BAKE A WISH สาขาโรบินสันปราจีนนะคะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ ชาวนครนายก ชาวปราจีนบุรี หรือชาวกบินทร์บุรีหรือใกล้เคียงนะคะ
เยี่ยม
มาอุดหนุนที่ร้านได้นะคะ ร้านเปิดทุกวัน สิบโมงถึงสามทุ่มนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
KINI Station
คินิสเตชันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ
บ๊ายบาย เจอกันใหม
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ
่
ฝากร้านด้วยนะคะ